ธรรมะเป็นเรื่องไกลตัวจริงไหม มีคนชวนกันอะธรรมะ อ่ะทำอ่ะทำ <laughs> คนละอย่างกัน ธรรมะไกลตัวจริงไหมไม่จริงเลยครับ ทุกอนูของชีวิตเรามีธรรมะอยู่ตลอด เช่น เดินข้ามถนน เราขาดสติ ไม่มีธรรมะเล่นโทรศัพท์ มองที่อื่นไม่มองซ้ายมองขวา ประเทศไทยเราต้องมองซ้ายทีขวาที หรือแม้กระทั่งในโลกใบนี้ก็ต้องมองซ้ายทีขวาทีทำไมต้องมองซ้ายทีขวาที เพราะเรามองพร้อมกันไม่ได้ ยังไม่มีทาง อย่างน้อย 0.01 วิ ขาดสตินิดเดียวชีวิตไปแล้วนะ มีน้องสองคนขับมอเตอร์ไซค์ ช้าสัก2 วิมีสติสักหน่อยไม่ประมาทสักหน่อย หยุดรถไฟผ่านไป ได้อยู่ต่อในโลกใบนี้ ไม่รู้อะไรดลใจถึงข้าไปเธอไม่ได้สนใจรถไฟที่มา จากโลกนี้ไปนี่เห็นไหมพระพุทธเจ้าสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ ไม่ประมาทมีสติ ข้อเดียวเท่านั้นถ้าเราขาดสติเห็นไหมเราข้ามถนนต้องมีสติทำงานต้องมี ซื้อของต้องมี เฮ้ยสตังค์เนี่ยอันนี้ได้แล้วสตังค์ได้แล้วอาบน้ำต้องมี สบู่ ซื้อของต้องมีสตังค์ไม่มีสตังค์ไม่มีสติระวังจะกลายเป็นหมูสะเต๊ะเห็นไหมฮะ อยากประสบความสำเร็จ ต้องมีอิทธิบาทสี่ไปซ้ายก็เมตตาหันไปขวากรุณาหันไปข้างหน้ามุทิตาหันไปด้านหลังอุเบกขามีความรักสงสารยินดีไม่อิจฉาริษยาแล้วก็มีวางใจเป็นกลางอยู่กันด้วยความรักเห็นไหมฮะ มีช็อตไหนที่ไม่ได้ใช้ธรรมะบ้างจีบกันใส่ใจเช้าถึงเย็นถึง ทำไมเจอกันแล้วชอบกันเลยก็บุพเพสันนิวาสไงรักกันตั้งแต่ชาติปางก่อน มาชาตินี้ไม่มีบุพเพสันนิวาสแต่ เช้าถึงเย็นถึงดูแลกันตลอดใส่ใจกันตลอดเนี่ยบางคนเนี่ยตั้งแต่มีสามีไม่มีเวลาให้เพื่อนนะเขาใส่กันตลอดใส่ใจกันตลอด ใส่ใจกันตลอดผู้ใดไม่ได้ตั้งใจให้พูดผิดนะเนี่ยนอนก็เห็นหน้าเขาลอยบนเพดานดื่มน้ำเห็นหน้าเขาลอยในแก้วน้ำโอ๊ยสวัสดีนะเธอ ทานข้าวเห็นหน้าเขาลอยอยู่ในจานข้าวโอ้ตายแล้วเธอเป็นกะเพราหรือนี่ขณะเข้าน้ำเห็นหน้าเขาลอยในคอห่านตายจริงคนอะไรหน้าเหลืองจังเลย <laughs> เป็นสมุดโทรศัพท์หรือไงดูสิเนี่ยอันนี้ก็เราเกื้อกูลกันในปัจจุบันเห็นไหมความรักก็มีธรรมะ ความเกลียดอย่างเงี้ย คุณมางานศพคุณได้อะไรได้เป็นทั้งผู้ให้และเป็นผู้รับให้อะไร ให้เงินให้ปัจจัยช่วยเหลือเขาใช้งบประมาณงานศพนี้ใช้ไป 30,000 50,000 100,000 200,000 คนนี้พันคนนี้หมื่นอ้าวช่วยเหลือกันแบ่งเบาเขา บางคนไม่มีเงินมาช่วยกางเต็นท์มาช่วยเสิร์ฟน้ำมาช่วยล้างจานใช้แรง นี่ได้เป็นผู้ให้ ได้อะไรตั้งแต่เข้าไปทางเข้าปุ๊บอวัสสังมายามริตพังทูบหนึ่งดอกเราเองก็พึงตายเป็นแน่อุ้ย ถ้าเราต้องตุยเราก็จะไป อิจฉาริษยากันมาก มางานนี้แล้วต้องโลภน้อยลงนะกลับไปบ้านโกรธน้อยลงหลงน้อยลง